โอ้ได้ครับโอ้ได้ปรากฏครับได้ปรากฏ โอ้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย โอ้โหใหญ่ครับใหญ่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  แต้มแรกสวยอยู่ครับถึงจะไม่ใหญ่เท่าตัวแรกออกมาแล้วโอ้ตัวที่หนึ่งตอนเช้า โอ้ ปลาชนะ ยังใหญ่ โอ้ สวัสดีครับเช้านี้ผมจะพามายามเบ็ดครับเมื่อวานผมเบ็ด เหยื่อที่ผมใส่ไว้เป็น หอยเชอรี่ครับเรามาลุ้นไว้พร้อมกันครับว่าเหยื่อหอยเชอรี่ มันจะ work ไหม โอ้ได้ครับโอ้ได้ปรากฏครับได้ปรากฏ โอ้ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย โอ้ใหญ่ครับใหญ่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  โอ้ใหญ่มาก โอ้โห โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ โอ้ นึกว่าไม่ได้แล้ว เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ อืม โอ้โอ้ โอ้ เป็นไงครับเออ โอ้ ดูไม่ได้แล้วนี่ เหยื่อเชอรี่ครับเหยื่อเชอรี่อืม เฮีย โอ้นั่นตึกเลย ออกไงเนี่ย สายนะ อือ เหยื่อหอยเชอรี่ครับปลา ตรงน้ำไหลครับ ปากทางน้ำไหลนิดนึง หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม สรุปยอดเช้านี้นะครับตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ปลาละเหยื่อหอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่สดนะครับทุบแล้วก็เกี่ยวเลย ได้มาหนึ่งแต้มครับ คุ้มเลย โอ้กะว่าจะได้สักตัวนึงขึ้นหน่อย เหยื่อหอยเชอรี่ครับไซส์ก็น่าจะประมาณ เกือบสองโลน่าจะได้อยู่ครับ โอ้อุดครั้งหนึ่งตัวโอเคครับถือว่าไม่พลาดครับ เสียดายน่าจะได้สักสองสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดียว คุ้มเลย